แชร์แดมเรามาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสามย่านลูกชิ้นปลาซึ่งเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในโครงการร้านก๋วยเตี๋ยวดีต่อไตนะครับอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีซึ่งร้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับวิทยาลัยสารพัดช่างแล้วก็วิทยาลัยโพลีเทคนิค อุดรธานีข้างศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับซึ่งแน่นอน ใครๆจะไม่รู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เป็นไปไม่ได้เพราะร้านก๋วยเตี๋ยวสามย่านลูกชิ้นปลาเป็นร้านที่ดังและเด็ดจริงๆมาชมกันว่า จะดังจะเด็ดจะว้าวแค่ไหนกับโครงการก๋วยเตี๋ยวดีต่อไตมาดูกันเลยครับ อย่างที่บอกครับว่าร้านก๋วยเตี๋ยวสามย่านลูกชิ้นปลาของเราเป็นร้านเด็ดร้านดังของอุดรธานีแน่ๆเลยไปร้านไหนไปเจอใครต้องถามหาร้าน สามย่านลูกชิ้นปลาไว้เปิดอยู่ที่ไหนนะฮะอย่างที่บอกว่าเปิดอยู่ตรงข้ามวิทยาลัยสารพัดช่าง และแน่นอนนอกเหนือจากลูกชิ้นปลาก็จะมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นตาโฟเกี๊ยวปลาต่างๆนะครับแล้วก็มีเกลียวด้วยนะฮะ ดูบรรยากาศในร้านนะ
จริงๆเอาจริงๆเลยใช่ไหมครับไม่ได้คิดอะไรเลย
เอาจริงๆ
เจ้าหน้าที่เข้ามาผมก็ทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกแล้วก็ทำเหมือนทุกวันทำ
คือสมัครเลย เขา
ใช่ครับพี่เขาบอกว่าไงก็ทำตามนั้นใจง่ายครับ
อ่า
แล้วรสชาติก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรเพราะอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นมาตรฐานของร้านอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ครับ
แล้วลูกค้ามีการแบบมีปรุงเพิ่มมันก็ขึ้นอยู่ที่รสเนาะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าผมเป็นคนมีอายุครับ พอเป็นคนมีอายุเขาดูแลตัวเองอยู่แล้วถ้ามันเค็มเขาคงไม่มามั้งครับ
อืม เขาก็เลือกเมนูสุขภาพของเขาอยู่แล้ว
เพราะส่วนใหญ่คน ใช่ครับ
อืม
เพราะร้านผมไม่ใส่ผงชูรส
นะ
ก็ดีนะครับดีต่อสุขภาพคนคนเห็นก็ มั่นใจในระดับหนึ่งอ่ะเออ
อืม
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวดีต่อไตเยี่ยมค่ะ เยี่ยมยอดมากเลยนะคะขอให้รักษาระดับมาตรฐานนี้ไว้นะคะ
ครับ <laughs>
ยืนยันจากเจ้าของร้านเองเลยว่า สูตรอาหารยังเป็นเหมือนเดิมมาตรฐานนะครับขึ้นอยู่กับผู้บริโภคที่จะมากินมาปรุงมาเพิ่มนะครับฉะนั้นแล้วเลือกได้ครับนี่คืออีกหนึ่งเมนูชูสุขภาพของเรานะครับร้านก๋วยเตี๋ยวดีต่อไตฝากไว้ด้วยครับร้านสามย่านลูกชิ้นปลาอย่าลืมมากินกันเยอะๆนะครับ